ขึ้นมาอย่างเงี้ยหลายคนมันจะแท็กขึ้นไม่ได้ใช่ไหมบอกแนวทางว่าจะทำไงให้แท็กมันขึ้นได้ ให้คนอื่นเห็นโพสต์เรา คือบางคนก็จะมีประสบการณ์ว่าเออทำไมแท็กรับงานหรือแท็กอื่นๆขายของทำไมคนมันไม่เห็นเราเลย คือแอคคุณติดฟีเจอร์อยู่สำหรับคนที่ขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะวิธีที่ทำให้แท็กมันขึ้น คือเราอะต้อง active หรือต้องมีการเคลื่อนไหวของแอคตลอดเวลาการเคลื่อนไหวคือยังไงเราโพสต์ทวิตก็ได้ หรือเราจะ retweet ทำงี้ไปเรื่อยๆมากกว่า เจ็ด วันนะพอมากกว่า เจ็ด วันแล้วอะถ้ามันขึ้นมาหน้าตาอย่างเงี้ยแปลว่าเราสามารถแท็กปกติได้แล้ว บางแอคก็อาจจะใช้เวลามากกว่า เจ็ด วัน หรือบางแอคก็อาจจะต่ำกว่า เจ็ด วัน ของเราใช้เวลา เจ็ด วันเกือบทุกแอคเลยนะ คือต้องมีการแบบเคลื่อนไหวของแอคไปเรื่อยๆ แบบวันหนึ่งคุณเข้ามาโพสต์ทวิตหนึ่งอย่าง หรือ retweet สักสองสามอย่างอย่างนี้ก็ได้ แต่สำหรับใครที่แบบไม่อยากทำเองอยากหาแอคใช้งานหรืออะไรก็ตาม หรือเป็นปีเก่า ทางร้านมีขายแอคทวิตเตอร์ปีเก่า แต่เข้าบนเว็บถ้าจะเข้าบนแอปก็ต้องกดลืมรหัสผ่านคืออ่ายังไงสามารถสอบถามทักมาคุยกันได้นะแอคเปล่าปีเก่าราคา ห้าสิบ บาท สั่งซื้อเยอะสามารถขอลดได้ แต่ลดอาจจะลดไม่ได้มาก แล้วก็จะมีปีเก่ามียอดฟอร์อะไรอย่างงี้ สามารถสั่งซื้อได้ในเว็บเลย ก่อนสั่งซื้ออย่าลืมอ่านรายละเอียดด้วย แต่ถ้าสินค้าในเว็บหมดสามารถทักเฟซส่วนตัวมาได้เลย ขึ้นตามนี้สำหรับใครที่หากลุ่มขายแอคหรืออยากขายแอคกลุ่ม Facebook เรามีแล้วเราก็รับกัน